ผมมีอาการหลั่งไว 2-3 นาที แต่แฟนหลั่งช้ากว่า ผมจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างครับ 2-3 นาทีหลั่งแล้ว แต่ว่าแฟนฝ่ายหญิงเนี่ย
คือแฟนเป็นผู้ชายแฟนเป็นผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่า
น่าจะผู้หญิงหรือเปล่า เพราะว่าบอกว่าผมมีอาการหลั่งไว 2-3 นาที แต่แฟนหลั่งช้า
แต่ผู้หญิงไม่ค่อยหลั่งนะพี่ตังผู้หญิงเขาเรียกว่าเสร็จ
<laughs> ใช่ เสร็จอาจจะเสร็จช้าหรือเปล่าเนาะอาจ
เออ ผู้หญิงไม่ได้หลั่งออกมาเป็นน้ำเหมือนที่คนข้างบนเหมือนบางน้องๆบางคนน่ะเวลาไปโรงเรียนน่ะชอบถามเพราะว่าดูวิดีโอโป๊ก็เยอะเกินไปแล้วนึกว่ามันจะต้อง
ค่ะ อาๆๆ
พุ่งมาเป็นน้ำพุอะไรแบบนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนแบบอย่าไปดูหนังโป๊แล้วติดภาพเป็นแบบสรณะบ้างเนาะ
ค่ะค่ะ
แบบมันไม่ได้เป็นอย่างในวิดีโอมันคือต้องทำให้โอเวอร์นิดนึงมันจะได้ดูน่า
<chuckles>
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดนะคะ
ค่ะ
ก็ ถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะนะ
อา
การหลั่งที่มีปัญหาหรือว่าหลั่งเร็วเนี่ย premature ejaculation เนี่ยจริงๆเราตัดที่1นาทีเราไปย้อนดูคลิปไบเบิลของ
อืม
ChurakChuros ได้มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เยอะกว่าหมอมากมายมาพูดอยู่รวมถึงเทคนิคด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีเทคนิคที่สามารถฝึกด้วยตัวเองฝึกด้วยตนเองยังไงบ้างเพื่อที่จะทำให้หลั่งได้ช้าลงแล้วก็ถ้ายังไม่ได้เนี่ยณปัจจุบันก็มียาแล้วนะคะพี่ตังที่มาช่วยทำให้หลั่งเนี่ย
อืมๆๆ อา ค่ะใช่ค่ะ
ได้นานขึ้นหรือบางทีก็จะใช้เทคนิคแค่เป็นถุงยางที่อาจจะมียาชาอยู่ตรงปลายๆเพื่อลดความรู้สึก
ค่ะ อา
ตรงปลายประสาทมันก็จะได้ใช้ระยะเวลาในการกระตุ้นนานขึ้นก็จะสามารถทำกิจกรรมได้นานขึ้นเนี่ยก่อนที่จะเสร็จอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเล้าโลมแฟนก่อนทำให้แฟนเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาโซโล่ของเราให้เสร็จทีหลังอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อื มๆๆ
ถ้าเกิดว่าเราตั้งหน้าตั้งตาว่าจะทำของตัวเองให้เสร็จก่อนโดยไม่สนใจแฟนมันจะกลายเป็นว่าเราเสร็จก่อนแล้วแฟนยังไม่เสร็จ ถ้าแฟนเขาเสร็จช้าอยู่อาจจะต้อง
อืม
foreplay หรือว่าคุยกับเขาแล้วก็ทำให้เขาเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาซัดของเราทีหลังอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ลองไปเปิดไบเบิล
ค่ะ
ChurakChuros ดูนะคะแล้วก็
อา
ลองปรับง่ายๆแบบที่หมอบอกก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะลองเข้าไปดูเลยนะคะในช่องยูทูบของ ChurakChuros เนี่ยแหละแต่ถ้าเป็นกรณีอย่างชายรักชายเนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันได้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นชายรักชายหมอว่า ยิ่งง่ายเมื่อเรารู้ว่าเขาว่าจะเสร็จช้ากว่าเราจริงๆเราก็
อืม
ทำให้คนที่เสร็จช้าเขาเสร็จก่อนเพราะเราเสร็จไวกว่านึกออกไหมแล้วเราก็ค่อยมาแบบ
อา ค่ะ
ซัดของเราเร็วๆทีหลังเพราะแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ อา ค่ะก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับบอกกันจริงๆถ้าหากว่าเข้าช่องยูทูบ ChurakChuros เนี่ยมีคำถามเยอะแยะที่เราได้ตอบคำถามคลี่คลายเอาไว้แล้วแล้วก็สามารถเป็นความรู้ทั่วไปพื้นฐานได้เลยลองเข้าไปดูถ้าหากว่ามีเวลานะคะอีกคำถามค่ะ
ใช่ หรือไม่อย่างนั้นน่ะก็ไม่อย่างนั้นคือถ้าเราเสร็จไปแล้วก่อนมันก็ยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้เขาเสร็จได้โดยที่อาจจะไม่ใช่แค่การสอดใส่อย่างเดียวยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะคะ
อืม อือๆๆ <chuckles> รักคืออะไร